สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวดีเกษมวงหงษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ วันนี้จะมาอ่านออกเสียงกับหัวข้อที่ว่าภาษากับสำเนียง เคยมีการพิสูจน์ว่าเด็กๆมีความสามารถในการซึมซับภาษาได้ดีมาก แต่มีข้อแม้ว่าพ่อแม่ต้องเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำแนะนำของเธอก็คือ ต้องเริ่มด้วยภาษาแม่ ต้องไม่ใช่ภาษาแบบปะปนกัน ต้องสอนอย่างสม่ำเสมอ และต้องให้เด็กได้เรียนรู้ภาษานอกครอบครัวด้วย โดยการให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน และกิจกรรมอย่างอื่นเช่นดนตรีเป็นต้น ถึงแม้ว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตจะใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างมาก แต่ก็เชื่อว่าจะมีผู้ใช้ภาษาอื่นๆอย่างหลากหลายมากขึ้นด้วย เพราะในขณะนี้ผู้คนย้ายถิ่นฐานกันเป็นว่าเล่น รวมทั้งคนที่ทำงานกับต่างชาติก็เพิ่มมากขึ้นด้วย จนถึงขณะนี้ยังไม่มีงานวิจัยใดที่ช่วยยืนยันได้ว่า เด็กควรที่จะเริ่มซึมซับภาษาต่างๆได้เร็วที่สุดในวัยใด และจะซึมซับได้ดีที่สุดสักกี่ภาษา ส่วนใหญ่จะยอมรับว่าเด็กมีความสามารถในการซึมซับภาษาได้ดีก็จริง แต่ขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนและสภาพแวดล้อมของเด็กด้วย นักวิจัยบางคนก็เตือนว่าอย่าใช้วิธียัดเยียด เพราะเด็กอาจจะเกิดอาการสำลักภาษาได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องลดภาษาบางภาษาลงไปบ้าง นักวิจัยคนนี้เชื่อว่าวัยที่เหมาะสมที่สุดก็คือ 10-12 ขวบ เพราะเริ่มมีความสามารถในการเรียนรู้แล้ว และยังไม่มีเรื่องกังวลใดๆในชีวิตที่จะมาดึงการเรียนภาษาให้ช้าลง ถ้าเป็นวัยใกล้เลข2จะสำลักสำเนียงของภาษาแม่ได้ยาก ข้อที่ควรระวังที่สุดก็คือ ผู้สอนต้องเป็นเจ้าของภาษาจริงๆ มิเช่นนั้นเด็กจะเรียนแบบสำเนียงแบบผิดๆได้อย่างแก้ไม่ได้ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นกับไทย ใช้ครูที่พูดภาษาอังกฤษไม่ถูกมาสอนเด็กชั้นอนุบาลหรือชั้นประถมนั่นเองค่ะ ตัดตอนจากเสน่ห์ภาษาไทยของนิตยากาญจนวรรณ ความลับแห่งเวลา เวลาแปลกนักไม่พักผ่อน เหนื่อยอ่อนพักร่างเสียบ้างไหม หยุดเข็มนาฬิกาอย่าหมุนไป จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง กลางคืนยาวยืดมืดมิด อาทิตย์ยังรู้จักพักแสง ผู้คนพักผ่อนนอนเอาแรง เวลากลับแกร่งไม่นิทรา ยามสุขเวลาช่างเร็วรี่ ยามทุกนาทีนานหนักหนา มีตีนเดินได้ไหมเวลา เห็นแต่ตีนกามาเยี่ยมกราย เวลาหลั่งไหลจากไหนหนอ จากแรงแสงทออาทิตย์ฉาย จากรัศมีจันทร์พรรณราย หรือดาวพราวพรายให้วันวาน ความลับแห่งกาลและเวลา แจ่มจ้าเมื่อทำกรรมฐาน เวทนาหนอผู้ไม่รู้การ วิ่งพล่านแย่งยื้อซื้อเวลา นภาลัย สุวรรณธาดา ขอบคุณค่ะ